สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยในคลิปนี้เนาะแอดก็จะมีตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของลุงส่งแล้วก็ของอสุพรรณเนาะค่ะของลุงส่งก็เข้าไปที่3งวดติดค่ะ กับรัฐบาลไทย ล่าสุดก็เข้าที่62นะคะออก26ต่อเนื่องต่องวด3งวดติดแล้วกับของลุงส่งกับขอบบุญขอบคุณหลายๆที่นำโชคนำลาภมาให้ FC แฟนคลับได้โชคได้หมานกันเนาะมีผู้ใดได้กับลุงส่งก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยเนาะค่ะ ได้น้อยได้หลายบ่ว่ากันกับรัฐบาลไทยต่องวดของลุงส่งเฮงสุดๆปังสุดๆ แล้วก็ของอสุพรรณเนาะที่ให้มาครั้งแรกกับรัฐบาลไทย ผ่านทางช่องของล็อกกิกก่อนเนาะตอนแรกที่ให้มา ในงวดที่2นี่เอามาลงทางช่องของเซียนหนุ่มเนาะ บอกไปก็จักมันจำได้บ่บุเนี่ย <laughs> ของอสุพรรณครั้งแรกนั่นแหละค่ะ แต่ว่าจำบ่ได้ว่าลงช่องเจ้าของหรือช่องของเซียนหนุ่มเนาะรัฐบาลไทย เขาที่62เนาะค่ะ ออก26กับอสุพรรณที่ให้มาครั้งแรกก็เฮงกะมานกะปัง กะโชคดี เนาะค่ะมีผู้ใดใดกับลุงทรงหรืออสุพรรณขอคนละ1คอมเมนต์เนาะได้บ่มานบ่กับรัฐบาลไทยที่ผ่านมา ของลุงทรงกับเขาที่3งวดอย่างที่เรากิกได้กล่าวไปแล้วนะเนาะ มาเบิ่งต่องวดว่าเพิ่นจะพาเฮงพาปังไปอีกต่องวดที่4ไหมของลุงทรงนี่ถือว่าเดินดีอยู่ค่ะ ตั้งแต่ให้มางวดแรกให้มากับเขาเลยเนาะเขา งวดแรกที่ให้มาวางทางช่องของลิ เดือน วันที่1เมษายนเนาะค่ะครั้งแรกให้มา อาจจะบ่แม่นตัวเน้นแต่ว่าก็จับคู่เขาเนาะที่36จับคู่เข้าที่36ของลุงส่ง แล้วก็มีหลุดบ้าง แล้วก็มาเข้างวด90เนาะค่ะ9009งวดนั้น อันนี้ก็เข้าตัวเด่นเนาะ เข้าตัวเด่นแล้วก็ เลขเด่นเลขวิ่งเลขจับคู่ แล้วก็เข้าที่20งวดที่ผ่านมาวันที่1มิถุนายนถือว่าเดินดีค่ะของลุงทรงสำหรับผู้ใดที่ติดตาม ใครที่เป็น FC แฟนคลับของเพิ่นเนาะคนที่ขอมาเพิ่นรู้อยู่แล้วเนาะค่ะ3งวดติดเราจะไปต่อกับงวดที่4ว่าจะเข้า4งวดติดๆป่ะเนาะ ครับไผมานไผเฮงไผปังไปกับลุงทรงกะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืม อย่าลืมแนวทางกลับมาเบิงอีกครั้งหนึ่งเนาะ กลับมาเบิงกลับมาสนับสนุนผ่านทางช่องของเรากิกน้ำเนาะค่ะเนาะอาฝากกับแนวทางใหม่ต่องวดของลุงส่งขอให้ FC ปังๆค่ะ รัฐบาลไทยวิ่งบนรางเด่นที่8กับ5 2ตัวมี38 68 78 56 57 58เน้นที่38 78 57แล้วก็58ค่ะเน้นแค่4หางเนาะเน้นที่4หางสำหรับเลข2ตัว3ตัวมี4 7 8 3 7 5 3 5 7 6 3 8เน้นทั้ง3ตัวเลยเนาะค่ะเน้นทั้ง3หาง รัฐบาลไทยของลุงส่งเด่นที่8กับ5 2ตัวเน้นที่38 78 57 58ค่ะ สำหรับรัฐบาลไทยของลุงส่ง3ตัวก็เน้นที่4 7 8 3 7 5 3 5 7 6 3 8เนาะเพราะว่าเน้นทั้ง3หางสำหรับรัฐบาลไทยของลุงส่งเนาะค่ะ ไปต่อของอ.สุพรรณค่ะ ของอ.สุพรรณกราบขอบคุณหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ งวดนี้งวดที่2เนาะค่ะ ของลุงส่งเข้าไปที่62ออก26เนาะอาจจะไม่ได้จับคู่ เข่า แต่เข่าที่อาจจะไม่ได้เป็นตัวเน้นเนาะค่ะอาจจะไม่เป็นตัวเน้นแต่ว่าจับคู่เข่าที่62 2ตัวบนก็เกือบมาเนาะนี่ให้32ออก42 24ทั้งบนทั้งล่าง ของอ.สุพรรณ มาต่องวดค่ะสำหรับรัฐบาลไทยของอ.สุพรรณสำหรับสายวิ่งรูดเด่นบนล่างเด่นที่4กับ2ค่ะ2ตัวมี14 34 54 12 32 52เน้นที่14 12ค่ะสำหรับเลข2ตัว กับ2หางตัวเน้นตัวจอเนาะค่ะ3ตัวมี112 114 154เน้นที่112 114แล้วก็154เน้นทั้ง3ตัวเลยเนาะค่ะ เน้นทั้ง3หางสำหรับรัฐบาลไทยของอ.สุพรรณ แคปหน้าจอเนาะค่ะ กับขอบพระคุณตัวเลขแนวทางของอ.สุพรรณหลายๆกับของลุงส่งเนาะที่ให้แนวทางมาวางต่อเนื่องแล้วก็ต่องวดสำหรับใครที่ตามหา ใครที่รอคอยอยู่ มาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปเนาะ เบิ่งหน้าปกเอาแล้วกันเนาะค่ะทยอยลงให้ทุกๆเซียนเพิ่นก็ทยอยให้มาอาจจะบ่ได้มาพร้อมกันอาจจะบ่ได้ลงเที่ยเดียวเนาะอาจจะได้ทยอยลงนะคะ ให้มาก็ยังมีเวลายัง มีเวลาได้ลงต่อเนื่องอยู่สำหรับรัฐบาลไทย ของอ.สุพรรณนะคะ รัฐบาลไทยย้ำอีกครั้งเนาะวิ่งบนล่างเด่นที่4กับ2 2ตัวเน้นที่14กับ12 3ตัวทั้ง3หางเลยเนาะค่ะ112 114แล้วก็154ของลุงส่งกับอ.สุพรรณ เด่น มาคนละ หางเลยเนาะลุ้นกันว่าใครจะไปใครจะผ่านผู้ใดจะผ่านบ่เนาะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของทั้งสองเซียนของลุงทรงก็เด่นที่5กับ8ของอ.สุพรรณเด่นที่4กับ2ไปต่อแคปหน้าจอแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะในคลิปนี้ก็ขอให้ FC โชคดีมีชัยกับรัฐบาลไทย คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ